แค่ฝันให้ไกล
สนับสนุนโดย ผิวสวยดูใสใช้เรยา รสดีหมักหมูอร่อยเข้าเนื้อ
จงมั่นใจ ที่ทำลงไป
เซรั่มลำไยจุฬาเฮิร์บ เรื่องฝ้าไม่ต้องกลัวจุฬาเฮิร์บ โดนใจไปกับไก่ทอด เค เอฟ ซี
คู่ท้าดวลในวันนี้เธอคือสาวลาวที่จากบ้านเกิดมาเกือบครึ่งชีวิต ทำไมถึงจากบ้านเกิดมา
ด้วยความลำบากเนาะ <laughs> ค่าของเงินนะคะเหมือนว่ามันด้อยกว่ามันหายากกว่าลำบากค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม
มันได้ครึ่งต่อครึ่งเลยของประเทศไทยค่ะ
อืม
ก็เลยมาทำที่นี่ดีกว่า
คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงค่ะ
คิดถึงมากไหม
มากอยากกลับไปด้วยถ้ามีตังค์ ที่มาอยู่ประเทศไทยนี่ก็คือแบบว่าทางครอบครัวล้มละลายอะค่ะก็เลยตัดสินใจมาอยู่ประเทศไทยชวนเพื่อนมา กับเพื่อนสองคนค่ะมาอยู่ประเทศไทยเผื่อมาหางานทำโดยที่ไม่รู้จุดหมายปลายทางไปทำอะไร แล้วก็ไปยังไงด้วยไปประเทศไทยเสี่ยงอะไม่มีไม่มีบัตรเลยมาประเทศไทยแรกๆค่ะตอนนั้นที่มาอยู่อายุประมาณสิบห้าปีค่ะมาอยู่ที่นี่ ก็มาทำงานเด็กเสิร์ฟค่ะเป็นงานร้านเสิร์ฟอาหารเงินเดือนก็ไม่เยอะค่ะเขาก็สตาร์ทให้ สี่พันห้าร้อย ก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่รู้จักจะไปยังไงก็ต้องหาตังตรงนี้มาเพื่อตั้งตัวก่อน แล้วก็อาศัยอยู่กับเจ้าของร้านด้วยค่ะใจจะขาดแต่บางทีอยากจะกลับบ้านแต่ถ้ากลับไปแล้วมัน มันไม่มีอะไรอะค่ะมันไม่มีตังก็เลยตัดสินใจว่ามันต้องสู้อะทางเดียวที่จะแบบอยู่รอดก็คือสู้ ถึงจะทำให้เราไปได้ก็ทำงานอยู่ที่นี่ประมาณ เจ็ดแปด ปีอะค่ะแล้วก็เลยคิดถึงบ้านก็เลยอยากกลับไปหาพ่อแม่ พอกลับไปแล้ว มันไม่มีอะไรทำอะมัน มันไม่มีตังค์อะค่ะแล้วก็เลย คิดขึ้นอีกทีว่าอ่ะต้องตั้งหลักใหม่ต้องไปประเทศไทยไปตั้งหลักใหม่อีกสักตั้งค่ะเผื่อจะมี ตังค์เป็นของตัวเองมาเปิดร้าน อาหารอีสานค่ะก็มีน้องสาวมาอยู่ที่อยุธยาค่ะแล้วก็เลยให้น้องสาวหางานให้น้องสาวก็เลยหางานให้มาทำงานขายรองเท้าค่ะมาก็มาอาศัยน้องสาวอยู่ที่บ้านเช่าบ้านกันอยู่ หกเจ็ด คนค่ะ มีหลานบ้างมีน้องชายด้วยค่ะอยู่กันเป็นครอบครัวเวลาเลิกงานมาปุ๊บก็จะมา ร้องคาราโอเกะกันอะไรแบบนี้ค่ะเปิดเพลงร้องคาราโอเกะกินข้าวล้อมวงพี่น้องพอกินเสร็จก็แยกย้ายกันพักผ่อนได้เวลาก็ไปทำงาน บ้านนี้มันเหมือนเป็นเหมือนครอบครัวของเราจริงๆเลยเหมือนกับว่ามันเป็นที่พักพิงเหมือนญาติพี่น้องให้กำลังใจกันค่ะ ตอนนี้หนูก็มีลูกอยู่สองคนค่ะ แล้วก็อยู่กับหนูคนนึงอยู่กับแฟนเก่าอีกคนนึงค่ะ แบ่งกันเลี้ยงเพราะว่าหนูก็ไม่มีแรงอ่ะที่จะเลี้ยงลูกทั้งสองคนได้ ก็เลยขอมาเลี้ยงคนนึง แต่ถ้ามีตังเก็บมี เงินสักก้อนแล้วหนูก็อยากจะรับลูกชายอีกคนนึงมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากับหนูค่ะ เป้าหมายที่มาดวลเพลงชิงทุนวันนี้ก็คืออยากมีทุนตั้งตัวค่ะ อยากจะมีตังค์สักก้อนหนึ่งเอาไปเปิดร้านอาหารอีสานที่สปป.ลาวเผื่อจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ค่ะ แล้วก็อยากจะรับลูกทั้งสองคนมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอ่ะสักตั้งเผื่อได้ได้ไม่ได้หนูก็ไม่เป็นไร ขอแค่ได้ลองค่ะ
อายุสิบห้ากับการจากบ้านเกิดเมืองนอน
ค่ะ
คุณต้องใจเด็ดมากเลยนะ
มาแล้วไม่มีพาสปอร์ตอะไรเลยค่ะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
อยู่กับความหวาดกลัวอยู่กี่ปีมันมันแน่นอนไม่มีพาสปอร์ตคือผิดกฎหมาย
ค่ะ
อยู่อย่างนั้นกี่ปี
นานน่ะจนแบบว่ามาแต่งงานกับ พ่อของลูกอะค่ะ
อืม
ถึงจะมีบัตรอะไรครบหมดเลย
อืม
ก็อยู่แบบเถื่อนๆมาตลอดเลย
หวาดระแวงไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่
ไม่ไม่ไม่รู้สึกหวาดต้องกลัวไหมอะไรไง
ไม่ไม่ไม่กลัวค่ะไม่ ก็อยู่แบบปกติ
อืม
เลิกงานหนูก็เดินกลับห้องอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าก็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 ทำตัวอยู่ในลู่ในทาง
ค่ะ
อ่าคิดถึงบ้านไหม
คิดถึงค่ะ
คิดถึงมากไหม
มากอยากกลับไปด้วยถ้ามีตังค์
กลับไปตอนครั้งหนึ่งตอนอายุยี่สิบเอ็ด
ประมาณนั่นนะคะประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ๋อได้กลับไปบ้านรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก อบอุ่นพออยู่กับพ่อกับแม่ค่ะแต่ด้วยกลับไปแล้วมันมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรทำค่าแรงที่นู่นก็ถูกด้วย
อืม อืม
ก็เลยมาที่มันได้ครึ่งต่อครึ่งเลยของประเทศไทยค่ะ
อืม
ก็เลยมาทำที่นี่ดีกว่า
ยอมเหงา
ค่ะ
กลับมาสู้อีกสักตั้ง
ค่ะ
ตอนนี้ยังติดต่อกับที่บ้านได้สะดวกสบายสบายดีใช่ไหม
ค่ะติดต่อ
ก็ พอจะคลายเหงาได้บ้าง
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกประเทศไทย
ก็คือทุกวันนี้ที่อยู่อยู่ได้มีนู่นมีนี่ก็คือด้วยการเป็นลูกน้องของ เจ้านายที่เป็นคนไทยค่ะที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นก็ว่าได้ค่ะ
อืมคนไทยมีคนเมืองไทยมีคนใจดี
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็ขอขอบคุณเนาะคนไทยทุกคนเลยที่ทำให้มาอยู่จุดๆนี้ได้ค่ะของประเทศไทยเพราะหนูก็เป็นคนลาวคนหนึ่งที่ไม่รู้จุดหมายปลายทางอะไรเลย
อืม
ก็มาอยู่ได้แบบแบบสบายๆอะค่ะ
ยินดีต้อนรับแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้มีความสุขในแผ่นดินของเรา
ค่ะ ค่ะ
อ่าเชื่ออย่างยิ่งว่าขณะนี้เอ่อ พรมแดนมันมันเลือนลางแล้วตอนนี้ระหว่างที่ออกอากาศอยู่ตอนนี้ในประเทศไทยมีไลฟ์สดที่ส่งไปทางสปป.ลาวด้วยทาง Facebook นะฮะ <laughs> อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องสปปลาวที่ชมอยู่ตอนนี้บ้างครับกล้องตัวนี้เลย
สบายดีกับขอฝากติดตามในเด้อที่มื้อนี้กันเลยมาประกวดร้องเพลงอยู่ได้การดวลเพลงชิงทุนเนาะก็อยากมาเฮ็ดตามความฝันแล้วก็อยากมีเงินเก็บ ไปเปิดร้านอาหารทางบ้านเฮาก็ขอฝากพี่น้องชาวลาวทุกคนช่วยติดตามรายการดวลเพลงชิงทุนในเด้อ
โอ้ขอบคุณขอบขอบใจหลายครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะขอบใจหลายถูกมากขอบใจหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามมาโดนเด้อครับเด้อ ต้องการเงินทุนในการเปิดร้านส้มตำร้านอาหารอีสานสักเท่าไหร่ดี
ห้าหกหมื่นหนูก็อยู่ได้แล้วค่ะ
ห้าหกหมื่นนี่ห้าหกหมื่นนี่คือหรูเลยไหม
ค่ะ ก็คือค่ะก็คือ
ห้าหกหมื่นนี่อะไรไงนะ
ทำทุกก็คือเป็นร้านของตัวเองเลยค่ะเลยไม่ไม่ต้องไป
อ๋อ เช่าเขาที่ไหนเลย
เช่าอะไรเขาใช่ค่ะ
หกหมื่นเงินไทยเงินบาท
ค่ะ
เป็นเงินลาวกี่กีบ
สิบสามล้านกีบค่ะ
สิบสามล้านกีบ
ค่ะ
นี่คือการต่อสู้เพื่อเงินสิบสามล้านกีบ เริ่มต้นด้วยหนึ่งบทเพลงครับที่สาวสปปลาวคนนี้จะมอบให้กับคนทั้งสองฝั่งโขงเพลงนั้นคือเพลง
วันว่างที่ตั้งใจของพี่ตั๊กแตนชลดาค่ะ
โดนนี่คือความคิดถึงบ้าน
ค่ะ
ฟังเสียงของความคิดถึงจากเธอคนนี้ครับคุณหน่อยจากสปปลาวครับ
บอกแม่ว่าไม่ว่างแต่ไปเดินห้างตากแอร์นั่งร้านกาแฟแต่โทรบอกแม่ว่ากำลังยุ่งงานความสุขสบายค่อยค่อยลบสายใยผูกพันแม่คอยลูกทุกวันแต่ลูกลืมแม่ไปทุกนานั่นคือเรื่องจริงที่ได้เห็นคนวันนี้เป็นไปสะท้อนมาทำใจว่าเราเดินห่างแม่มากี่ปีท่านอยู่ยังไงอยู่ใกล้แม่หรือยังปีนี้ความหมายของลูกที่ดีได้ทำเต็มที่หรือยังผ่านมาต้องรอให้ว่างด้วยหรือกับการทำเพื่อ
คนชื่อแม่ต้องเจ็บป่วยใช่ไหมจึงแค่ วันแม่ใช่ไหมจึงห่วงหา ไปกอดตอนแม่ยังแกร่งวันที่มีแรงยิ้มให้ลูกยา ไม่ว่างก็ตั้งใจมาเมื่อรู้ว่าแม่ห่วงใย ถูกงานเร่งให้สู้แต่ในใจรู้ทุกเวลาว่าแม่คงตั้งตาจึงให้เวลากับแม่ก่อนใคร อย่างน้อยโทรหาฟังเสียงต่างหน้ารอวันกลับไป มีวันว่างที่ลูกตั้งใจ เพื่อมาอยู่ใกล้ ใจแม่ เสมอ ต้องรอให้ว่างด้วยหรือกับการทำเพื่อคนชื่อแม่ ต้องเจ็บป่วยใช่ไหมจึงแค่ วันแม่ใช่ไหมจึงห่วงหา ไปกอดตอนแม่ยังแกร่ง วันที่มีแรงยิ้มให้ลูกยา ไม่ว่างก็ตั้งใจมาเมื่อรู้ว่าแม่ ห่วงใย ถูกงานเร่งให้สู้แต่ในใจรู้ทุกเวลาว่าแม่ คงตั้งตาจึงให้เวลากับแม่ก่อนใคร อย่างน้อยโทรหาฟังเสียงต่างหน้ารอวันกลับไป มีวันว่างที่ลูกตั้งใจ เพื่อมาอยู่ใกล้ ใจแม่ เสมอ
โทรหาแน่เด้อ กดเบอร์ที่ใจเฝ้าจำ มีผู้อยู่นำย่านอายทำเป็นลืมเวลา
โดยต้นทุนของปุยฝ้ายเนี่ยทั้งต้นทุนเสียงและต้นทุนความสามารถเนี่ยมันยังอยู่ที่เกรด บี ลูก